ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ คลิปนี้ค่ะจะนำเสนอเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหาจราจร โดยทางจังหวัดอุดรธานีได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการจัดการระบบการจราจรทางบก เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาจราจรในจังหวัดอุดรธานี นายเสนีจิตตเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกจังหวัดอุดรธานีโดยที่ประชุมได้พิจารณาเรื่องการลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าในการแก้ไขปัญหาจราจรในเขตเทศบาลนครอุดรธานีและพูดถึงการจราจรบนถนนบางสาย เช่นถนนศรีสุข โพธิ์ศรี วัฒนานุวงศ์ ประจักษ์ศิลปาคม ซึ่งอาจจะต้องมีการปรับขอคืนพื้นที่การจราจรบนถนน และห้ามจอดในช่วงเวลาเร่งด่วน สำหรับการขยายวงแหวนรอบ2ได้มีแผนรางระยะทาง 93 กิโลเมตร ตัดผ่านบ้านหนองไผ่ บ้านจำปา บ้านสามพร้าว บ้านดงไร บ้านเชียงพัง บ้านอีลุง บ้านหนองโอน บ้านเชียงพิน บ้านศรีสมพร และจรดบ้านหนองไผ่ ซึ่งคาดว่าในปี 2557 จะเริ่มมีการเว้นคืนที่ดิน และในปี 2558 ถึง 2559 จะเริ่มก่อสร้างได้ นอกจากนี้เทศบาลนครอุดรธานีได้ชี้แจงถึงการแก้ไขปัญหาจราจรในระยะสั้นที่ผ่านมา โดยนำระบบการจัดการอาทิ ระบบสัญญาณไฟอัจฉริยะ การตีเส้นจราจร การแบ่งช่องทางการจอดมาใส่ในถนนเก้าสายหลัก คือถนนศรีสุข โพธิ์ศรี ประจักษ์ศิลปาคม วัฒนานุวงศ์ ถนนทหาร ถนนอุดรดุษฎี ถนนนิติโย ถนนเพาะนิยม และถนนท่องใหญ่ นอกจากแนวทางการแก้ไขปัญหาการจราจรที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีระบบแล้ว การปลูกฝังจิตสำนึกให้กับประชาชนในการเคารพกฎจราจร ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่จะสามารถแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัด รวมไปถึงการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยเนาะค่ะ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน